ทำไมต้องใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์เยอะแยะขนาดนี้ เพียงแค่จะเดินสายไฟไม่กี่เส้น เพราะเครื่องมือแต่ละตัวทำงานได้เฉพาะทางเกินไป ตัวนั้นตัดตัวนี้ปอกทำได้อยู่แค่นี้ จะเดินสายก็ต้องใช้ไขควงมานั่งเช็คไฟอยู่อย่างนี้ทำไมไม่เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบทำงานได้ 8 ใน 1 สามารถเช็คไฟบอกสถานะการมีไฟฟ้าได้ ช่วยป้องกันอันตรายขณะทำงาน มีสัญญาณไฟส่งแจ้งเตือนว่ามีไฟอยู่ หรือใช้ในการตรวจสอบสายไฟบริเวณที่มีการขาดได้ อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ทำงาน แค่ไฟกระพริบดับคุณก็จะรู้จุดที่ต้องแก้ไข ตัวคีมยังมีความสามารถหลากหลาย ทั้งตัดทั้งปอกทั้งยำ ตีเกลียวสายไฟบีบปอกเข้าหางปลาทำได้ขนาดนี้ ราคาเพียง 300 กว่าบาท ซื้อตัวเดียวเหมือนได้เครื่องมือถึง 8 ตัว ไม่ต้องลำบากหอบหิ้วเครื่องมือให้เยอะแยะอีกต่อไป เพียงใช้คีมอเนกประสงค์ 8 ใน 1 ตัวนี้ ถ้าคุณสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมจะส่งพิกัดสินค้าไปให้ และอย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ